สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางลาวสามัคคีแล้วก็ลาว VIP แล้วก็ลาวสามัคคีเนาะแล้วก็ลาว VIP นะครับพี่ๆ3ลาวรอบดึกนะครับวันที่27เนาะเดือนมีนาคม 2566 นะครับเมื่อคืนนี้นะครับพี่ๆผมต้อง ขอโทษจริงๆนะครับพี่ๆมาแค่รอบเดียวเนาะก็คือรอบแรก นะครับผมมาแค่รอบเดียวก็คือ รอบ ลาวสามัคคีนะครับเมื่อคืนนี้ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ น้องแอดเขียนผิดนะครับเนาะ นะครับอาจจะดูไม่สะตานะครับเนาะต้องขอโทษด้วยนะครับผม ลาวสามัคคีนะครับผมให้6กับ2ไปนะครับผลที่ออก91869นะครับของเรา นะครับมาเข้า69ตรงๆนะครับ เด่น9เด่น6นะครับ2ไม่มานะครับผม ส่วนลาวสามัคคีนะครับผลที่ออก251กับ42นะครับพี่ๆ ก็ของเราให้3กับ9นะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับ แล้วก็หวยลาว VIP นะครับผลที่ออก615นะครับกับ56นะครับผม ของเราให้9เนาะ นะครับผมอันนี้ก็หลุดไปนะครับพี่ต้องขอโทษจริงๆเนาะมาแค่รอบเดียวเองนะครับเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมขอฝากคำเตือนทุกครั้งนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบตัวเลขค่อยตามนะครับผม ค่ำคืนนี้นะครับรอบแรก ผมได้ นะครับ3แล้วก็7สายรูดผมให้ไปที่เลข3นะครับพี่ๆประกบคู่71 76 78 31 38 39นะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่731นะครับผม อันนี้คือลาวสามัคคีนะครับ ตัวเน้น31 38แล้วก็78นะครับผม ส่วนแนวทางลาวสามัคคี VIP นะครับผมได้0แล้วก็6นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลข6นะครับผม ประกบคู่02 04 05 61 62 64นะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่062นะครับผม อันนี้ลาวสามัคคี VIP นะครับ นี่เลย ก็เสียงผมอาจจะ แหบแห้งบ้างนะครับพี่ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ร่างกายก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับผม ลาว VIP นะครับผมให้ไปที่ 0 แล้วก็ 4 นะครับพี่ๆสายรูดนะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข0นะครับผม ประกบคู่ 01 05 06 41 45 46นะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่405นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆสลับแนวทาง3ลาวในรอบดึกนะครับเนาะก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้พี่ๆนะครับมีโชคเฮงๆปังๆครับทุกคนนะครับส่วนใครที่รอแนวทางลาวกาชาดนะครับแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับเดี๋ยว ประมาณเนาะประมาณ3 ทุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดเนาะก็ท่านใดว่างนะครับก็เข้ามาแวะให้กำลังใจแอดได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านครับผมกราบสวัสดีครับ